อ่ากูกาวสอนลงทุนวันนี้นะครับผม ก็จะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือ อ่าในเรื่องของพื้นฐานการเทรด future นะครับ วันนี้คืนวันอาทิตย์และที่ห้านะครับผมเดือน สิบสอง สองห้าหกสี่ วันอาทิตย์ forex ไม่วิ่งอีกแล้วครับ forex จะหยุดเสาร์อาทิตย์ ทีนี้เราจะหาเงินได้ยังไงนะครับผม อ่า ด้วยเงิน สองพัน บาทนะครับ กูกาวก็เลย อ่าเอาเงิน สองพัน ของกูกาวนะครับ มาลงทุนใน future อ่าในตลาด future ซึ่งลงทุนในเว็บที่ชื่อว่า Binance นะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายครับ ซึ่งแนะนำไปแล้ว นะครับผม แล้วก็ได้ในวิดีโอในเรื่องของการเทรด crypto ที่เป็นแบบ future เนี่ยนะครับผม กูกาวก็ได้ ออกไปแล้ว สาม อี พี นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ เริ่มต้นการเทรดนะครับ พื้นฐานการเทรดนะครับ แล้วก็เทคนิคการเทรด ทีนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มเทรดกันนะครับผม เราเวลาเราเปิดเข้ามาเนาะ เราก็จะได้กราฟเปล่าๆมาแบบนี้ อ่า นี่ครับ กราฟเปล่าๆแบบแบบนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมา รู้เรื่องของการใช้เครื่องมือก่อน นะครับ เครื่องมือที่หลักๆสำคัญสำคัญที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ time frame นะครับ time frame เอช หนึ่ง นะครับ time frame เอช สี่ time frame ดี หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ถ้าต้องการ time frame เพิ่มใช่ไหมครับ ให้กดตรงนี้นะครับ อ่า ปกติแล้วกูกาวจะดูแค่ time frame หนึ่ง เอ็ม นะครับ เล่นสั้น นะครับ เดี๋ยวมันก็ร่วงมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ลงมา เดี๋ยวมันก็ลงมา พูดปุ๊บ พุ่งพูดเลย <laughs> ว่ากันไปนะครับผม อ่า นะครับ ก็คือการ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวก็ลงมา หกหก นะครับ ที่ ที่ตัว อ่า แอล ยู เอ นะครับ ลูน่า ลูน่า ที่กาว วางกะไว้นะครับ กะไว้ มโนไว้ครับ มันไม่มีใครรู้หรอกว่ากราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลง ไม่ใช่เจ้าเนาะ อ่า นะครับผม มี เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ เอช หนึ่ง เป็นหลัก อ่า กาวจะดูที่ อ่า สอง time frame นี้นะครับ เนี่ย วิธีการเลือก time frame ก็ เลือกจากตรงนี้นะครับผม ทีนี้นะครับ อันนี้คือกราฟเปล่าๆ แล้วเราจะมโนได้ยังไงล่ะครับ ว่ากราฟมันจะขึ้นหรือจะลงล่ะ อ่า ถ้าเป็น forex นะครับ มันคือกราฟนะครับ มันคือกราฟ อ่า เกามองว่ามันคือกราฟ ถ้าใน forex นะครับ เราจะรู้อยู่แล้วว่า อ่า ใน forex เนี่ย กาวได้ อ่า พาดูทางกราฟโดยการดูเครื่องมือนะครับ กาวก็คือ อี พี นี้นะครับ วิดีโอตัวนี้นะครับผม เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากสำหรับคนที่จะเทรด forex นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม ก็คือ อี พี นี้ นะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับการเทรด forex คือเป็นการ เรียกใช้ indicator ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ มาดูแนวทางของกราฟว่ากราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลง ซึ่งในส่วนของตัว future นะครับ ตัว Binance ก็เหมือนกันนะครับผม กาวก็จะใช้ indicator อยู่ สาม ตัวเหมือนกันนะครับ ในการดู ก็คือ moving average นะครับ หนึ่งเลย สอง เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ สาม ก็คือตัว อาร์ เอส ไอ นะครับผม อ่า แล้วเราจะเซตมันได้ยังไงล่ะนะครับผม อ่า อีกนิดนึงนะครับ จากหน้านี้เนาะ เรารู้เรื่องของ การเลือก time frame และ เครื่องมือในการวัดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ ทำอะไรกับมันนะครับผม เราสามารถมาเลือกพวกเครื่องมือพวกนี้ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการก็เอาลงเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการดูกำไรขาดทุน รายงานต่างๆจะอยู่ข้างล่างนะครับผม โอเคเนาะ การซื้อจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย อ่า นะครับ ซึ่งฝั่งขวาโทษทีครับ ฝั่งขวา ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ย อ่า ในเรื่องของการซื้อ ซื้อเนี่ย ซื้อขึ้นซื้อลงเนี่ย อยู่ได้ อยู่ใน อี พี นี้แล้วนะครับผม อี พี ตัวนี้ละ Basic Future นี่แหละนะครับผม การฝากตังก็อยู่ในตัวนี้นะครับผม อ่า การเริ่มต้นเทรด อ่า เหรียญนะครับ อยู่ที่ อี พี นี้ นะครับ การ basic การซื้อก็อยู่ที่ อี พี นี้ ส่วน อี พี นี้คือเทคนิคนะครับ ที่กาวให้ทำให้ดูนะว่าเงิน สองพัน เราจะทำให้มันได้ตังค์ได้ยังไงนะครับ จะ มันคือการลงทุนนะครับ มีโอกาสทั้งขาดทุนและก็ได้กำไร นะครับผม อ่า นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะดึงไอ้ตัวในส่วนของ Binance เนี่ย อ่า เราจะดึงตัว Indicator มันออกมาได้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับ อ่า ถ้าใครดูอยู่ก็ทำตามกาวได้เลยนะครับผม โอ้ เอาละกาวติดลบตัวนี้ตั้งเก้า เก้าดอลนะครับ ข้อดีของการซื้อนิดนึงนะครับ ข้อดีของการซื้อแบบกาวก็คือการเลือกตรงนี้เนาะ กำหนดตรงนี้ครับ อินละแอดครับ ไอ โซ isolate ตรงนี้นะครับ แล้วเลือก isolate ที่เราต้องการ ยิ่ง อ่า กาวจะกำหนดอยู่ที่ห้านะครับ ถ้าตรงนี้มันจะตัดให้กาวห้าใช่ไหม เออ ตัวนี้ มันจะกัดให้กาวอยู่ มันจะกัดตัดให้กาวอยู่ที่ประมาณ อ่า ยี่สิบ ใช่ไหม ขนาดพอร์ตคือ ตัวนี้ ขนาดพอร์ตคือ เก้าสิบ มันจะตัดให้กาวนะครับ มันจะบอกตำแหน่งเลยครับว่านี่ครับ ตัวนี้ ถ้า อ่า ถ้าในส่วนของกาวซื้อที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะกาวดูก่อน อ่า กาวซื้อตรงไหนมาวิ่ง กาวซื้อที่ตำแหน่งนี้ครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งจุดห้าศูนย์ กาวซื้อที่ตำแหน่งนี้ นะครับ กาวซื้อที่ตำแหน่งนี้ ตอนนี้มันกำลังวิ่งที่ตำแหน่งนี้ ถ้ามันลงมาถึงตำแหน่งนี้ อ่า ซึ่งระบบจะของ Binance จะคำนวณให้เรานะครับ ตามตัวคูณตรงนี้แหละ ตัวคูณที่เป็น ห้าเอ็กซ์ เนี่ยครับ อ่า นะครับผม มันจะ มันจะตัดขายให้เราเลย ซึ่งถ้าไม่ผิดจะอยู่ที่ราวๆประมาณ อ่า สิบแปด สิบเก้า ดอลลาร์ นะครับ เราจะขาดทุนอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หกร้อย แต่เวลาเราได้กำไร เราสามารถที่จะปล่อยกินยาวๆได้ ถ้าเรามั่นใจว่ามันจะไปถึงนะครับผม นี่คือข้อดีของการใช้ตัวซื้อนะครับ โดยใช้ตัว isolate แต่ถ้าเป็น cross เนี่ย มันก็ไปเรื่อยๆครับ ตัดมันก็ไปเรื่อยๆจนเราจะตัดขาย โอกาสที่พอร์ตจะระเบิดมีครับ แต่ว่าถ้าเป็น isolate เนี่ย ก็คือมันจะตัดให้เราเลย มันจะคำนวณให้เราเลยว่าเราจะแพ้อยู่ที่นี่ครับ เวลามันวิ่งลงมาที่หนึ่ง หนึ่งห้าสี่จุดเจ็ดห้า ก็จะแพ้ที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันวิ่งอยู่ที่หนึ่งเจ็ดแล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณอ่า สิบแปด สิบเก้า นะครับ จาก จากประสบการณ์ของกาวนะครับ อ่ะ แนะนำเพิ่มละ ทีนี้เรามาต่อเรื่องของตัว อันนี้กาวซื้อขึ้นครับ ตั้งแต่เช้าเลยตัวนี้ติดตั้งแต่เช้าเลย กาวก็ปล่อยให้มันลากไม่ยอมขายเพราะกาวรู้อยู่แล้วว่ากาวจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับผม อ่า ส่วนตัวที่ติดบวกเราสามารถปล่อยให้ได้มากกว่าเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเรานะครับ อ่า นะครับผม ลองดูเนาะ ทีนี้ อ่ะ เราจะเอาตัว อ่า ในวิดีโอนี้เราจะเอาตัว อ่า ตัว indicator เข้ามาได้ยังไง และจะกำหนดยังไง เพื่อที่จะให้พร้อมดูทางกราฟใน อี พี ต่อไป อ่า นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้ นี่เห็นตรงนี้ไหมครับ กดเลย อ่า มันจะมี indicator ให้เราเลือกใช้นะครับ ตัวแรกคือ อ่า indicator ตัวแรกของกาวก็คือ moving average นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ่า กดเลยนะครับ กดติ๊กเลย เห็นไหมครับ moving มาแล้ว ซึ่ง moving เนี่ย กาวจะกำหนดเหมือน กาวมองว่ามันเป็นกราฟ อ่า กาวมองว่ามันเป็นกราฟ กาว กาวจะกำหนดเหมือนกับตัว forex เลย ที่กาวเทรด forex นะครับ ซึ่งก็จะมีแค่สองเส้น อ่า เอาออกเส้นหนึ่ง เส้นแรกคือเส้น ห้าสิบ ใช่ไหมครับ อ่า เส้นที่สองคือเส้น ยี่สิบ อ่า นะครับ แล้วปรับเส้น ห้าสิบ ให้มันใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า ในแบบนี้นะครับผม อ่า เส้น ห้าสิบ ให้มันใหญ่ๆ อ่า ให้มันเห็นชัดๆครับผม จะได้แบบนี้นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นขาวได้ไหม อ่า แบบนี้ครับผม เดี๋ยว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 กาวกำหนดนี่เอง เส้น เส้นไหนกับเส้นไหน เส้นขาวกับเส้นส้ม อ่า เส้นส้ม เส้นส้มเป็นเส้น เส้นส้มเป็นเส้นยี่สิบ อ่ะ ขอโทษครับ งั้นกำหนดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ยี่สิบ อ่ะ ง่ายดี ตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วตรงนี้ปรับให้เป็นเส้นใหญ่ ตอนนี้ปรับให้เป็นเส้นเล็กเราจะได้เห็นชัดนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนกับ forex แล้วแหละ อ่า เหมือนกันหรือยังครับ มาลง จะรอดไหมเนาะ เอาไปแล้วครับตอนนี้เรียบร้อย ดูผม อ่ะ เขาปรับเป็นรูแล้วกันนะครับ โอเค ลองดูนะครับ คืนนี้กาวมองว่านะครับ การนี่หนึ่งเนาะ ทำไม อ่ะ มันมาตกถึงเส้นขาวแล้วอ่ะ มันก็ดีดขึ้นอ่ะ อ่ะ ลองดูครับ มันมีโอกาสจะ มันจะดีดไปต่ออยู่ เพราะมันตบเข้าเส้นนี้ละนะครับ แล้วลองดู ถ้าใจอยากกาวบอกว่ามันน่าจะลงมาตรงนี้ครับ แล้วจะทำมันจะมาได้ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร ทีนี้เส้นแรกเราได้ อาร์ เอส ไอ มาแล้วนะครับ มาละ อ่ะ อ่ะ โทษทีครับ เส้นแรกเราได้ moving average มาแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สองนะครับ เราจะเอาตัว อ่า เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะ เอ็ม เอ ซี ดี ต่อนะครับ แล้วก็มาหาตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี อ่า ตัวนี้ครับ ติ๊กเลย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อ่ะ มันจะให้เราเซตนะครับ ซึ่ง อ่ะ เราก็ไปดูเลยครับว่า เอ็ม เอ ซี ดี ของเราเนี่ย เรากำหนดแบบไหนใน forex นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ของกาว อ่า กำหนดแบบนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ แปดสิบเก้า ตัวนี้คือ fast ยี่สิบ ตัวนี้คือ แปดสิบ ตัวนี้คือ เก้า อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ อ่ะ มีแค่ตรงนี้ กด save อ่ะ เราจะได้แบบนี้แล้วนะครับ เหมือนหรือยังเอ่ย อ่า นะครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เอ็ม เอ ซี ดี มาละ อีกตัวต่อไปคือตัว อาร์ เอส ไอ นะครับผม อาร์ เอส ไอ ก็นี่นะครับ เปิดนะครับ เลือกหาคำว่า อาร์ เอส ไอ ตัวนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ให้กดตรงนี้เข้ามา ติ๊กแล้วก็เลือกตรงนี้ด้วยนะครับ กดเข้ามาด้วย อาร์ เอส ไอ กาว อ่า โอเค จริงๆอ่ะ รีเซ็ตมันจะอยู่ที่อย่างนี้นะครับ ถ้าเริ่มแรก ถ้ายังไม่ได้เข้ามาเซต กาวเคยเซตไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร กด อาร์ เอส ไอ นะครับ เลือกตัวนี้ ตรงนี้เส้นเราเอาแค่สองเส้นนะครับ เส้นแรกของเราคือเส้น เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับผม เส้นที่สองคือเส้น สามสิบ อ่า นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กดเซฟ อ่ะ เห็นไหมครับ เราจะได้เส้น อาร์ เอส ไอ แล้วนะครับ เราก็จะดูแค่นี้ครับในการดูทางกราฟนะครับ โอเคนะครับ น่าจะเซตเป็นกันแล้วเนาะ อ่ะ เห็นไหมครับ ทีนี้ เวลาเราเซตไว้แล้วนะครับ เวลาเราเปลี่ยนคู่เงินนะครับ ทุกอย่างตัวนี้มันอยู่ที่ตัวลูน่านะครับ ใช่ไหมครับผม มันอยู่ที่ตรงนี้ กาวลองเปลี่ยนคู่เงินไปเป็นตัวตัวนี้นะครับ ตัวบิต บิตนี่ก็ได้ครับ bitcoin อ่ะ ตัว bitcoin บี นะครับ อันนี้คือกราฟของ อันนี้คือคู่เงิน bitcoin แล้วนะครับ bitcoin ละ บี ที ซี นะครับ บี ที ซี อ่า บี ที ซี เห็นไหมครับ อ่า ในตัวสิ่งที่เราเซตไว้นะ มันก็ยังอยู่อยู่นะครับผม มันก็ยังอยู่อยู่ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้เราก็สามารถเทรดได้ในทุกๆคู่เงิน หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่ะ ลองเข้ามาที่หน้า หน้าหลักของมันดูนะครับ แล้วไปที่ Marketing นะครับผม อ่ะ แล้วมาที่ Future อ่ะ ลองเลือกสักคู่เงินดูครับว่าสิ่งที่เราอ่ะฟิกไว้หรือกำหนดค่าไว้เนี่ย มัน มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมันหายไปหรือยัง อ่ะ ตัวไหนดีเอ่ย ตัว อี ที เอช นูนะครับ อี ที เอช อ่า อ่า มาไหม เห็นไหมครับ เรียบร้อยมา อ่า ล่วงลูกพี่ ล่วงมาเลยนะครับ ใครซื้อขึ้นก็หงายดอยไป ใครซื้อ buy ใครซื้อ buy ก็ดอย ใครซื้อ sell ก็เหวนะครับ ปกติของการเทรด เห็นไหมครับ เซตเรียบร้อยแล้ว อ่า นะครับผม นี่คือตัวอย่างของการ set template นะครับ ให้พอที่จะดูว่าทางกราฟน่าจะเป็นยังไงละ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มดูว่า ดูยังไงนะ อ่า เราจะดู indicator ยังไงนะครับว่า เอ้ย กราฟมันขึ้นหรือมันกราฟมันลง โดยใช้ อ่า moving average ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ใช้ อาร์ เอส ไอ สามตัวนี้ครับผม ยังไงเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดติดตามนะครับผม ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจกาวด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ อี พี ต่อไปนะครับ